สวัสดียามเย็นนะคะทุกคนนี้วันนี้เรามาดูกองปุ๋ยหมักแล้วนะคะ กองนี้เขาเป็นที่เราทำเป็นต้นกล้วยกับใบสักแห้งนะคะ ก็เลยการย่อยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราล้มกองแล้วเราก็กองเขาไว้นะคะ นี่ดูสิเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก นี่ดูสิ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่นี่นี่นะคะ เขาคือ พนักงานย่อยปุ๋ย ของเราอย่างดีเลยนะคะ นี่โอ้ยดูสิ ตัวใหญ่ไหมคะ ตัวใหญ่มาก โอ้ บอกแล้วนะคะทำเกษตร จะต้องไม่กลัวสิ่งพวกนี้นะ เพราะว่าน้อง ดีค่ะ น้องกำลังช่วยเราย่อยปุ๋ยนะคะเนาะ ส่วนเจ้าตัวนี้ตัวกวนค่ะ ไม่ใช่ตัวช่วย ดูสิคะว่าปุ๋ยของเราปลอดภัยแค่ไหนดูสิ มีสัตว์เลี้ยงในกองปุ๋ยด้วยนะคะ วันนี้พัฒนาแก้วเรืองขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่ให้ซูมให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้ แน่ยังมีชีวิตอยู่นะ ดูสิคะยังมีชีวิตอยู่เด้อ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เริ่มมุดลงกองปุ๋ยแล้ว ทำหน้าที่ย่อยต่อจ้า นี่นะคะ โอ้ยตัวช่วยชั้นดีนะคะ ช่วยย่อยปุ๋ยของเราที่ยังไม่ได้ละเอียดได้ที่นะคะ โอ้ยขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เนี่ย มาเจออย่างเงี้ยมีกำลังใจมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ